สวัสดีค่ะทุกคน Fun Paper ค่ะ Fun Paper เราจะมาทำเครื่องบินจรวดหัวลูกศรกันค่ะ ตัวนี้ก็คือตัว A สี่ นะคะ เราใช้ A สี่ ปกติเลยค่ะ หรือว่าเราจะใช้กระดาษสมุดก็ได้ค่ะ เราพับครึ่งแนวตั้งค่ะ จากนั้นคลี่ออกมาค่ะ พับลงมานะคะ พับมุมสองด้านลงมา ทำให้เท่ากันค่ะ แล้วก็รีดให้เรียบ จากนั้นเราก็พับลงมาได้เลยค่ะ ให้ปลายของตัวสามเหลี่ยมอยู่ตรงกลางของตัวกระดาษนะคะ เสร็จเรียบร้อยพลิกกลับด้านค่ะ ทีนี้ก็พับมุมอีกทีค่ะ สองฝั่งเหมือนกันค่ะ ต่อไปเราก็พับครึ่งได้เลยค่ะ จากนั้นพับลงมาค่ะ ตัวปีกนะคะ เราก็ทำทั้งสองฝั่งเหมือนกันค่ะ สำหรับใครเข้ามาชมก็อย่าลืมให้กำลังใจกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ Fun Paper เราก็จะพยายามสรรหาการพับกระดาษแบบต่างๆ หลากหลายสไตล์นะคะ ก็เอามาให้ชมกันนะคะ พับสองฝั่งเราก็รีดให้เรียบค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้คลี่ออกมาก่อนค่ะ เราทำให้เกิดรอยเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไป เราก็จะทำหัวลูกศรนะคะ โดยการที่พับตามรอยที่เราพับเมื่อกี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะตัดกระดาษออกบางส่วนค่ะ เราใช้ไม้บรรทัดกับดินสอนะคะ มาขีดเส้นก่อนค่ะ เวลาเราตัดเขาจะได้สวยๆนะคะ ก็ทำปลายแหลมนิดนึง เห็นไหมคะ ส่วนด้านล่างก็เช่นเดียวกันค่ะก็ทำตามที่ในวิดีโอได้เลยนะคะ จากด้านบนมาตรงมุมด้านล่างค่ะ จากนั้นเราพับครึ่งค่ะ เราก็ลงมือตัดได้เลยค่ะ สองฝั่งเขาจะได้เท่ากันนะคะ ตัดตามรอยที่เราขีดค่ะ ส่วนด้านนี้เราไม่ได้ขีดใช่ไหมคะ แต่เราก็จะตัดตามรอยพับนะคะ เห็นไหมคะ ระวังอย่าไปตัดโดนอีกด้านหนึ่งนะคะ หมายถึงว่าด้านขอบอะค่ะ เห็นไหมคะ ด้านขอบด้านนี้อย่าให้โดนด้านใน อย่าให้ตัดโดนด้านในค่ะ ต่อไปก็คือตัวหางนะคะก็ตัดตามที่เราขีดไว้เลยค่ะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็คือได้รูปร่างมาแล้วนะคะ คลี่ออกมาดู ถ้าเกิดสวยแล้วก็โอเคค่ะ กลับไปเหมือนเดิมค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่สวยเราก็ตกแต่งได้ตอนนี้ค่ะ โอเค ตอนนี้ถ้าเกิดว่าพอใจแล้วสวยแล้วนะคะ ก็พับปีกค่ะพับปีกลงมา เราก็ทำแบบนี้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เหมือนกันเลยอันนี้ก็รีดให้เรียบค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รีดให้เรียบ คลี่ออกมาดูผลงานกันค่ะ เวลาเราเล่นเราก็จับแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ออกมาสวยงามค่ะ หัวลูกศรนะคะ จรวดหัวลูกศร เวลาเล่นเราก็จับตรงกลางนะคะ แล้วก็พุ่งขึ้นบนฟ้านะคะ เขาจะพุ่งได้ขึ้นได้สูงอะค่ะ ลองเอาไปทำเล่นกันดูค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ